ไปกันกับ Vel'Koz support ตานี้เนาะฝั่งนู้นเขาเป็น คามิล ทีโมแบบปรับใหม่ปะอันนี้ทีโมแบบปรับใหม่เลยปะผมอยากเห็นอะทีโมมัน rework มาใหม่เนาะไม่ใช่ rework อย่าเรียก rework เรียกว่าปรับโมเดลเออ ทีโมที่ปรับโมเดลมาใหม่ เล่นดักจะดักนะ เอาผมมีตัว skill มันโดดด้วย ต้องเสียแฟดมาแข่งได้ โลครับ อยากได้ อยากได้ฮาอยากได้ นั่นนะดักฮาเวดอะ สวยมาก โดน สู้กันมัน สู้กันดูเดือดเกิน สวยโอ้โหคอมโบ <coughs> มาถึงก็มันเลยต้นเกม แต่ไม่ได้ assist อะเศร้า อีโม อะไร copper blue เริ่ม blue อะทีโทเริ่มฟ้าเหรอ น่าใช่นะ อีโมอยู่ blue ฟิโดน่าจะสบายสบายนะคิดว่า ราคาได้ชิวๆแต่ฟิโดจะอยู่เลนยังไงดีวะ บิดแข้งผมไม่เห็นว่าอยู่ไหน บอดเลยนะ กลัวไปแข่งดึง แต่ดึงไปก็ยังฆ่าไม่ได้ เออ ดึงไปยังฆ่าไม่ได้ ใช้ W บ่อยเกิน มาเสียมานาเยอะ แล้วก็ไม่เปิดอะไร โอเคได้ Dark Harvest ไปนะครับ ผมผมฟาร์มไปเรื่อยๆเราแค่ต่อให้ฝั่งของเขา low แล้วผมก็ all in รอตอนเลเวลสาม all in นะครับ อยากรอให้บิดแข่งเขาดึง ผมจะไปช่วยยีนะ ไม่หาย รอรับยีนะครับ ผมไม่ได้เวลตรงนี้ซึ่งไม่เป็นไร โดนนะ อันนี้ผมให้เพื่อนรีบดัน creep เข้าไปนะครับ บิดแข่งเขาจะไม่ได้ creep บิดแข่งเวลก็จะตามนะถ้าตามถ้ามาไม่ทันหรอก เฮ้ยไม่ได้ Dark Harvest หรอ โอเคสวย ได้แล้วครับเบลละ พี่แคเขาพยายามหามุมดึงนะแต่เขาโดนตอดแบบระยะไกลด้วย Vel'koz ที่แม่นขนาดนี้ ตอนนี้เราน่าต้องเล่นแบบ win con ผมเล่นแบบ ชูริยานะชูริยาชิ้นแรก ชูริยาชิ้นแรกเนาะ คิดว่าดีสุดไม่อยากใช้ W เท่าไหร่จริงๆแล้วเมื่อกี้ไม่ค่อยใช้ อ่า ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่หกอะแต่ผมมีฮิวนะ มีฮิว น่ากลัวมากจินเขาพิมพ์อยู่เมื่อกี้ยืนนิ่ง ดันไม่มาจบดันป้อม <coughs> ดันเขาป้อมไปเนาะเราเดี๋ยวกลับบ้านนะครับ ออกเป็นเอ่อ Dark Seal เนาะ Dark Seal แล้วก็ เปลี่ยนวอร์ดเลยก็ได้ อยากได้รองเท้าอ่ะผมขายขวดยานี้เราออกรองเท้าแล้วนะ ตาย นิโม่ หมดแล้วนะ ถ้า skill Q skill ผม skill Q โดนบิดแข็งผมฆ่าได้เลยนะจำไม่ได้ว่าเขามีแฟลชหรือเปล่า โอเค แค่นั้นเอง จินเอา teleport มา โอเค <coughs> เมื่อกี้เป็นคิวที่เป็นฮิวที่ดีมากไม่นั้นจินผมตายแน่ ตายแล้ว easy easy หลบนะจิน จินเขาจะรีบดันนะยังไงจินผมต้องรีบกลับแล้วมันทำอะไรไม่ได้ ชิ้นแรกก็จะออกเป็นชูริยาเนาะ เพื่อให้จินผมเดินเร็ว มากขึ้น ชูริยาออก control ward มาอันนึงแล้วก็ อันนี้นะครับ ออกวอร์ดตรงนี้แล้วก็เคลียร์ control นะครับให้มัน control ของจิน แข็งไม่น่าซื้อ สวยมาก โดด โดนนะ ได้ได้นะ โอเคผมได้คิว <coughs> นี่มี sup ดีก็ดีใช้ไปกว่าครึ่งนะสำหรับ carry นะครับจริง sup เป็นตำแหน่งที่สำคัญไม่ใช่แบบตำแหน่งที่แบบ แต่เขาก็โดนต่อเยอะแหละ นี่คืออะไร ยิงใคร เออ มันยิงในที่เดิมผมฆ่าจินได้นะ ขอแค่ผม อีโดน แค่นี้ จินจินเขาจินเขาร้อนเลย บีแข่งผมอยู่บนแล้วนะเอ้ยบีแข่งฝั่งนู้นเขาอยู่บนละ ตีตรงนี้ให้เพื่อนแล้วก็เดี๋ยวกลับ นี่ก็ตีป้อมได้นะทีโม่ไม่รู้อยู่ไหนแต่ถ้าทีโม่มาผมว่าผมน่าจะฆ่ากันได้สองคน จินของผมน่าจะฆ่าได้ นี่แหละซับที่ดีครับต้องเอาคิวเพื่อเอามาแบกเอามาแบก carry นะเอามาคุม carry กลับบ้าน รองเท้านี่ดีดีมากรองเท้ากลับบ้านไปเดี๋ยวชูริยาชิ้นต่อไปแล้วก็ต่อไปผมจะขึ้นเมใจเนาะ ขึ้นเมใจหลังกลับมานะเจอ control ward นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมน่าจะต้องออกเลยละ เดี๋ยวไปช่วยกลางนะครับจินเข้ามากลางแล้วน่าจะน่ากลัว เฮ้ยติด skill เอาบอร์ดครับ <coughs> เวก้าเขาไม่ออกจากเลนนะพี่นะ ก็ไม่เป็นไรหรอก จะเอา control ward ฝั่งตรงนี้ ตอนนี้ไม่ค่อยกลัวทีโม่ไม่กลัวไม่ค่อยกลัวป่าเท่าไหร่ ทีโม่มันทำอะไรไม่ค่อยได้ เออผมเอา skill ผิดเออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร รอดรอดรอดเวก้าไม่รู้ เดี๋ยวผมยิงไว้ทันนะ เอยีอยู่นู่น อ่าฮะ ตายแล้วแหละ เมื่อกี้พลาดนะผมไม่เห็นว่าจินโดนล้วงนะมีคนอยู่ข้างหลัง แค่สองชิ้นนะครับ อีกสองชิ้นก็เป็นผมคิดว่าจะเป็นเจาะเกาะชิ้นหนึ่งเป็นเจาะเกาะซับน่าเป็น Cryptic Bloom น่าจะเป็น Shadow Flame Cryptic Bloom สองชิ้นออกเพน เจาะแบบลึกๆเจาะแบบลึกๆแต่ชาวว่า Shadow Flame ก็ดีนะ Shadow Flame ก็เหมาะกับซับดีนะ ด้วยความที่ว่า อะไรวะ อย่า อ๋อ แฟดออกครับ ไม่ตายนะไม่เป็นไร ไล่มันไป บ้านครับ <coughs> เอ่อ control ว่าผมยังอยู่แต่ไม่เป็นไร save ไปกัน <coughs> มาเปิด ulti ทำอะไรเดี๋ยวฟาร์ม ไม่เห็นว่า ตายแล้วเออ ดีครับดีผมไม่ตาย ตายปะ ขอบคุณมากจินโอเคแฟด ผมเสียชนโอ้โหเสีย เสีย <laughs> ไม่ใจไปหมดเลยอันนี้คือเล่นพลาด ด้วยความเหลือด้วยที่ฝั่งผมไม่มีตัวแทงแล้วมันไม่มีตัวยืน ยากไปหน่อย อยากลงไปล่างไปเคลียร์คีย์ไป พลาดได้ปะ ขีดเลยนะ ยิงยิงมันเถอะ จินเบามากเลยโอเคขอบมาก ทำไมออก Statikk Shiv ผมไม่เข้าใจ Statikk Shiv โดน nerf มานะ ผมคิดว่าจินดูไม่เหมาะกับ Statikk มันทำมันให้ เอ ดี น้อยเกินแล้วยิ่ง เราสามารถคุมเกมได้ด้วย ทำไมถึงออก Statikk Shiv ไม่ออก Collector ไปไป ขอ assist ได้ไหม ไม่ใช่ assist โอเคได้ได้ได้ ดีนะกดชูริยาไป กดชูริยาทำให้ผมได้ assist จากชูริยาเนาะที่ใส่ให้ฟิดเดิลไปแล้วฟิดเดิลทำ damage นะ แต่ตอนนี้เวก้าตาย หรือเปล่าตายแหละ ไม่ต้องหรือเปล่าหรอก ฆ่าจินจินแฟดออกครับ ส่วนยาสุโอะนี้อะอะไร เกิดอะไรขึ้น อันนี้ฮิว สโลยก ยกแบบแม่นๆ มามา ยาสุโอะมัน ของเยอะ ผมแค่ไว้อยู่อยู่เป็นทีมมากกว่า I'm coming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  แล้วติดอะไรอ่ะ สวย ไปไหนวะ ผมมาครับครับคิว ตีไม่มีตีเนาะไม่ต้องกลัว บ้านรีเลือด จินผมหนึ่งหนึ่งกับจินเขาไม่ได้นะด้วยที่มันเป็นคอลเลกด้วยที่มันเป็นซาตาคีปอะ ผมรู้สึกว่าการออก Collector มันดีกว่าเยอะสำหรับจิน เออผมทำอะไรไม่ได้ ได้นะ เออทีโม่ไปไหน ทีโม่ไปไหน กลับมานี่นะ หายไปแล้ว ชามิวฝั่งของเขาเกิดอ่ะอันนี้ปัญหาหลัก ที่ไม่น่ากลับได้กลับมาแล้ว ทำไมไม่ออก Collector ก่อนสักชิ้นหนึ่ง Collector ไอ อี ก็ได้ ตังก็เยอะนะจีนจีนฝั่งผมได้ฟาร์มเยอะ คิวก็เยอะ เข้าเมง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ่า ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ผมรอเขาใช้สลิงนะ โอเค ให้ผ่านจริงๆน่าจะแฟดแฟดหลบแต่แฟดหลบไม่ทัน จริงๆถ้าเมื่อกี้แฟดหลบอะแล้วผม R เลยอะน่าน่าฆ่าได้อะ Collector ชิ้นแรกเป็นอะไรที่สำคัญแล้ว Collector ถูก buff มาให้ราคาถูกลงใช่ปะผมจำไม่ได้จำจำผิดหรือเปล่าไม่รู้ แต่คิดว่าใช่ สวย แฟดไม่ทันผมมีฮิวนะ ขอแค่ยืนข้างหลังผมต้องเป็น support ที่ได้ยืนข้างหลังอะ ไปตายก่อนก็ไม่ค่อยประโยชน์ได้ได้ประโยชน์เลยนั่นแหละ รอจังหวะเล่นนะ รอได้ ต้องรอเล่นกับพร้อมมิสเตอร์ยีเราต้องเล่นกันห้าคนสักทีเนี่ยมีคนเข้าไปแล้วเนี่ยซึ่งเรายังไม่รู้เลยว่ามันเข้าไป โอเค ไม่คิดว่ามันจะโดนผมฮิวให้นะฮิวให้มิสเตอร์ยีนะ ตีป้อมแล้วก็ไม่ต้องสนใจคามิวเดี๋ยวผมจะกลับเดี๋ยว ให้ทุกคนตีป้อมแล้วเดี๋ยวผมกลับไปช่วยคามิว กลับไปกันป้อมนะ คามิวหายนะครับ ได้อีกทีแล้วถอยอันนั้นคือดีที่สุดนะแต่ผมว่าสามคนนะพอสู้ได้ปะไม่ได้อะมันมีไอ้นั่นด้วย ยีก็สู้คามิวยาก เบก้า skill ไม่โดนแฟดออก วิ่งไปช่วยได้ไหม จะวิ่งไป เวสองตัว ไปเดี๋ยว เอาไหม เขามีวอร์ด ไม่ไหว จินเขาอยู่บน ไม่มีไข่ ลาโอ โอเคสวย ทำไมชินได้คิว ทำไมชินถึงได้คิวอ่ะ กลับไปกันล่างนะ เอ้ากดผิดจะคิว control Q ทำไมเซิร์ฟนี้ผมกด control Q ไม่ได้ทุกรอบเลย มันจะไปกด Q ก่อนตลอดเหมือนกดปุ่มแล้วมันปุ่มไม่ค่อยติดอ่ะ ที ผมรอให้ โอเค จริงเมื่อกี้แฟดไม่ต้องแฟดก็ได้นะโดนไปเลยก็ได้ เสียแฟดฟรีแต่ไม่เป็นไร save ไว้ก่อนเผื่อเผื่อผม E ไม่โดนเมื่อกี้ คือถ้า E ไม่โดนจะได้ไม่ตายครับเพราะว่าถ้าผมตายก็คือ เป็นปัญหาหนักอยู่เพราะผมต้องแบกเกมนี้ โอเคมังกรนะเราต้องได้มังกร เอ่อมันจะยีผมโดนลุม ได้ปะ ทัน เวก้า เวก้าคือความหวังสวย ผมไม่เห็นด้วยซ้ำ ผมไม่เห็นด้วยซ้ำแต่ผมฆ่าได้โอ้โดนบอด ไม่ใช่บอดนี่หว่าบอดอะไรระเบิดได้วะโอเคสวย อ่าอะไรไม่รู้อะเต็มไปหมดเลย โอเคสวย ไอจินนี่ผมไม่รู้ จินเปิดจินส่วนยิงให้ดูหน่อยว่ามันอยู่ไหน อีก หกร้อยกว่าบาทห้าร้อยกว่าบาท หกร้อยแหละถูก แต่ไปเล่นกับคามิวก็ไม่ดีปักบอลไปเฉยๆนะอยากรู้เฉยๆว่าเขาดักหรือเปล่าแค่นั้น ค่ะตัวฝั่งนู้นที่น่ากลัวที่สุดที่เป็นปัญหาสุดคือคามิวครับคามิวคือตัวปัญหาที่สุด โม่ เอ่อตายปะ ตายนะ ทำ damage ให้มากที่สุดครับ เอ่อต้องเล็งให้ถูกนะ ตีตี คิวสวยตีตีโอเคสวย จบเกม ผมไม่จำเป็นต้องใช้คลิปแล้ว นอกจากเก็บเวลนะ เบิร์ดไม่ตายอยู่นะกด R ไปก็ไม่น่าตาย ส่วน กินผมรีบแค่นี้ คือถ้าคามิวเขามาเข้าไฟอ่ะทีมผมว่าสู้ไม่ได้เลยนะ ครับ โอเค เอ่ ยีมา ก็ดี ผมกดเอากดกดไอชูริยาไม่โดนยี แต่ยีตอนนี้คือสู้ได้ทุกคนแล้วอะ คามิวก็สู้ได้มันก็ควรสู้ได้อยู่แล้ว กลับบ้านอะ ไปเองไปเองไปเอง เจ้าอันนี้เดอะอินเซียด้วย เอาเลย ไปเดี๋ยวเข้าเลย สวย เองยาโอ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  เอ่อจริงน่าจะอันติไปเลยนะ กลางอันติอ่ะผมกลางอันติไปผมไปเลย มีคนเข้าไปแล้วยีโอเคยีตาย อ่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าตัวที่จะสู้กับคามิวได้มีแค่ยี ครับ ตัวที่ฝั่งผมจะสู้กับคามิวได้มีแค่ยีเท่านั้น damage ไม่พอกัน ดูดิ damage ทีมผมมันไม่พอกันที่จะฆ่ายีอ่ะ ยกนะครับ ตายนะ สวย เมกากลับนะ ให้เมกากลับไปนะครับ ต้องเอาโซ่อะ ผมวางมีดไหวอยู่แหละยาโออยู่นู่นด้วย ประมาณนี้ เอาเอาได้ได้ได้ไหวไหว เชื่อกันว่าไหว เอาตีแรกไปเลยนะครับเอาตอนนี้คือต้องเอาคามิวให้ตายแค่นี้คามิวคือตัวปัญหา โอเคผมเสียอีแล้วนั่นคือปัญหา <coughs> โอเค ต้องตามยีนะ โอเคผมวิ่งไหวผมวิ่งไวพอที่จะหนีพายุยาสุ ไอ้น่าตายละใช่ปะ โอเค ไปจบเกมครับ เกมนี้จบเรียบร้อย จบได้ไหมจบได้นะถ้ามาช่วยกันตีป้อมมาจบได้นะ ทีโม่มันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วดูดิ damage ผมก็ทีเดียวมันก็เกือบตายแล้ว แต่ผมก็เกือบตายเหมือนกัน ตีป้อมได้ไหมอ่ะ แค่นั้นเอง เอาผมตายนะ คือถ้าถ้ายีมันไปตีป้อมตั้งแต่แรกมันก็จบแล้ว คิวสวย ยีผมเล่นเป็น ก็ถือว่าดีครับที่ตานี้มียีมียีมาช่วยแบกนะ ไม่นั้นก็คือคงจะแพ้แหละ แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค